สวัสดีค่ะ อันนี้คือต้นเบอร์เบิลมาร์กนะคะ เบอร์เบิลมาร์กด่างนะคะ ที่เพิ่งแยกหน่อออกมาชำนะคะ เพิ่งแยกหน่อออกมาชำนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ แยกหน่อออกมาชำนะคะ อันนี้คือ เบอร์เบิลมาร์กด่างที่แยกหน่อออกมาชำนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ เบอร์เบิลมาร์กด่างนะคะ ตอนนี้แม่ค้าจะแพนกล้องให้ดูว่าแม่ค้ามีต้นไม้อะไรอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ อันนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นด่างนะคะ นะคะใบใบนี้ที่ออกจะเนี่ยนะคะ เห็นว่ามันจะ half นะคะ ด่าง half นะคะ เพราะว่า ความ half ของเบอร์ของ โชคเก้าชั้นนะคะ อันนี้นะคะ โชคเก้าชั้นด่างนะคะ ด่างมิ้นท์นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาดูภูงาช้างนะคะ ภูงาช้างนะคะ ภูงาช้าง ด่างนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้จะเป็น มอนสเตอร่านะคะ มอนสเตอร่าที่เพาะจากเมล็ดนะคะ มอนสเตอร่าเพาะจากเมล็ดนะคะ ไม่รู้ว่าจะด่างให้ไหมนะคะ ความชัดเจนยังไม่เท่าไหร่ไม่กล้า แม่แม่ค้ายังไม่กล้าฟันธงว่า นางจะด่างให้แม่ค้าไหม ส่วนตัวนี้เป็นก้านส้มนะคะ ก้านส้ม แล้วก็เป็นเดหลีด่างนะคะ เดหลี เดหลีด่างด่าง นะคะ ด่างสวยงามนะคะ เดหลีด่าง อันนี้จะเป็น ภูด่างนะคะ ภูด่างราชินีหินขัดนะคะ สวยงามนะคะ ภูด่างราชินีหินขัด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเบอร์เบิลมาร์กนะคะ ที่เราแยกหน่อออกมาชำนะคะ สำหรับวันนี้เราจะแพ็คตัวเบอร์เบิลมาร์กนะคะ เราแพ็คเบอร์เบิลมาร์กด่างก็คือนะคะ ต้นที่เราแพ็คไว้แล้วนะคะ ต้นที่เราแพ็คไว้แล้วนะคะ เราแพ็คคือต้นนี้นะคะ ดูนะคะ ดูการแพ็คนะคะ การแพ็คนะคะ การแพ็คนะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้ก็มันจะมีช่องนะคะ นี่คือช่องระบายอากาศให้กับต้นเบอร์เบิลมาร์กด่างของเรานะคะ น่า เห็นไหม เบอร์เบิลมาร์กด่างที่เราแพ็คนะคะ เรากำลังเตรียมส่งลูกค้านะคะ เราก็แพ็คสวยงามอยู่นะคะ เห็นไหมเบอร์เบิลมาร์กด่างนะคะ ข้างล่างก็จะมีดินติดไปอยู่บ้างนะคะ นะดิน อันนี้คือดินที่ที่ติดไปกับตัวเบอร์เบิลมาร์กนะคะ เห็นไหม เราใช้กรรมวิธีในการแพ็คแบบ อลังการนะคะ อลังการไม่ให้รากช้ำนะคะ ไม่ให้รากช้ำนะคะ อ่าอ่า ตอนนี้ก็คือเราจะดูกล่องนะคะ กล่องที่เราจะแพ็ค อันนี้คือลวดสำหรับ ผูกติดนะคะ ผูกติด เราจะผูกติดเลยนะคะ เราเอากล่อง อ่า กล่องวางลงเลยนะคะ มากล่องต้นไม้ของเรานะคะ จะวางอยู่ใน ในกล่องลักษณะนี้ อันนี้คือลวดนะคะ ลวดที่เราแพ็ค นะคะ เราจะขันลวดติดเลยนะคะ นะ ขันลวดติดล็อกเลยนะคะ ล็อกไม่ให้ ตัวกระบอกต้นไม้เนี่ยกลิ้งไปมานะคะ ที่เหลือช่องว่างนี้เราก็อัดด้วยกระดาษหรือว่า วัสดุนะคะ วัสดุอื่นๆเข้าไปให้มันไม่โคลงนะคะ ให้มันไม่กล่องมันไม่ยุบแบบนี้อะค่ะ แต่สำหรับตัวนี้นะคะ เราเราล็อกด้วยลวดเลย ผูกติดกับกล่องเลยนะคะ ลวดอะเห็นไหมลวดเนี่ยผูกติดกับกล่องเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ค้าจะแพ็คจะแพ็คต้นไม้ส่งลูกค้าแล้วนะคะ อืม ชมสักหน่อยหนึ่ง อันนี้คือช่อง ช่องระบายอากาศให้กับต้นไม้ของเรานะคะ เรา เปิดช่องอากาศไว้ให้ต้นไม้เราหายใจได้สะดวกสะดวกนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ